สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้าหนาลุงเดอมาพักผ่อนกันนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ บี แอนด์ บี นะคะ แห่งหนึ่งในแถวใน Wexford นะคะเพื่อนๆ ชมบรรยากาศนะคะ บี แอนด์ บี หลายๆคนอาจจะคุ้นเคยคำว่า บี แอนด์ บี นะคะ แต่ว่าบางคนอาจจะยังไม่ทราบนะคะ บี แอนด์ บี นะคะ ย่อมาจาก Bed and Breakfast นะคะ ก็คือเป็นที่นอนแล้วก็อาหารเช้านั่นเองนะคะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะ บี แอนด์ บี จะอยู่แบบว่าตามเมืองเล็กๆกันนะคะ ที่แบบว่าเอออาจจะไม่มีโรงแรมให้บริการนะคะ แล้วก็ บี แอนด์ บี เนี่ยค่ะ ก็คือจะเป็นเหมือนกับเป็นบ้านคนเนี่ยค่ะ แต่ว่าเขาอาจจะแบ่งห้องนะคะ ให้แบบว่าสำหรับแขก มาพักได้นะคะเพื่อนๆ ข้อแตกต่างระหว่าง บี แอนด์ บี แล้วก็โรงแรมนะคะ เพื่อนๆ บี แอนด์ บี จะมีขนาดเล็กกว่าค่ะ แล้วก็ให้บริการแค่แบบว่าที่นอนนะคะ เป็นห้องพักนะคะ แล้วก็อาหารเช้าแค่นั้นนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นโรงแรมอะค่ะ ก็จะมีแบบว่าเขาเรียกอะไรร้านอาหารนะคะ ซึ่งสามารถไปดินเนอร์ไป lunch ได้นะคะ แล้วก็มีแบบพวกผับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บี แอนด์ บี แห่งนี้นะคะ บรรยากาศร่มรื่นมากเลยนะคะ เพื่อนๆ เพราะว่าอยู่นอกเมืองออกมานะคะ แล้วก็แบบว่าเป็น บ้านไม่ค่อยเยอะ ไม่ใช่แหล่งชุมชนนะคะ สวนกว้างสวยมากเลยนะคะ จริงๆวันนี้ป้าหนากับลุงเดอก็ไม่ได้แบบว่าตั้งใจมาพักผ่อนหรอกค่ะ แต่แต่ว่าก็คืออยากแบบ หัดขับรถนะคะ แล้วทีเนี้ยไม่อยากกลับบ้านดึกหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบว่าเออหาที่พัก แถวแถวนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นเช้ามาก็สามารถที่จะแบบขับรถไปสถานที่ท่องเที่ยวใกล้ๆแถวแถวนี้ได้นะคะเพื่อนๆ เมื่อวานนี้มาถึงประมาณทุ่มครึ่งแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋าไม่ได้ถ่ายวิดีโออะไรมากมายนะคะ อ๋อ มีไปกินข้าวในผับแห่งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวป้าหนาทำแยกเป็นอีกวิดีโอนะคะ แต่ตอนนี้ไปชมสวนกันก่อนเนาะ จ้า
Go up close to them. Go on.
จ๋าเอ๋ โอ้ยเขาเลี้ยงไก่ด้วยนะคะเนี่ย เลี้ยงไก่ for eggs เยอะลุงเด้อ
Yeah, yeah.
โอ้ยดีจังเลยร่มรื่นมากเลยค่ะ บี แอนด์ บี ที่นี่นะคะ ต้นไม้ต้นไร่ เขียวชอุ่ม วันนี้ลมแรงค่ะเพื่อนๆ The house อันนี้เป็นบ้านของไก่ แล้วก็เขาก็แบบว่ากักบริเวณนะคะ
Do you know what's gas? When I was eating mine, Na keeps giving me hers because it's too big. But sure, I couldn't finish mine then because she was giving me. It was just, I was just,
Uh,
oh no.
that's all right.
Okay.
เอาละค่ะ ได้เวลาอาหารเช้าแล้วนะคะ เพื่อนๆเขาก็จะมีแบบว่าเป็นห้องอาหารเล็กๆนะคะ เมื่อกี้ลุงเดอคุยกับเจ้าของ บี แอนด์ บี นะคะ เขาก็มาเตรียมอาหารเช้าให้นะคะ ก็มีอาหารเช้านะคะ นี่ซีเรียลนะคะ โยเกิร์ตผลไม้นะคะ
Yeah. And grapefruit.
แล้วก็มี
Grapefruit.
ผลไม้เหมือนกันเกรปฟรุตแล้วก็มี orange juice โอ้เหมือนโรงแรมเลยค่ะเพื่อนๆจ้ะ ดีมากเลยค่ะ บี แอนด์ บี ที่นี่นะคะ อันนี้นะคะ ลองท้องก่อนนะคะป้าหนานเลือกเป็นโยเกิร์ตรสธรรมชาตินะคะ กับผลไม้รวมนะจ้านะคะ ขอ healthy นิดนึงนะคะ ขอกินแบบว่าอันเขาเรียกอะไร อาหารสุขภาพนิดนึงจ้ะ นี่นะคะได้แล้วนะคะ อาหารเช้านะคะ นอกจากนั้นเขาก็มีแบบว่าเออเป็นขนมปังให้นะคะ ขนมปังปิ้ง แล้วก็ขนมปังที่แบบว่าเออไม่ปิ้งก็มีนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็เป็นชานะคะ แล้วก็กาแฟนะคะ ลุงเดอทานกาแฟจ้ะ แล้วก็บรรยากาศตรงเอโต๊ะรับประทานอาหารเช้านี่แบบว่าบรรยากาศดีมากชมสวนได้ด้วยนะคะ มองเห็นวิวด้านนอกสวยงามจ้ะ อันนี้วิวอาหารเช้านะคะ มาทานอาหารเช้านะคะ วิว ชมสวน โอ้ยพี่น้องบรรยากาศดีคักจ้ะ แต่ข้างนอกมันน่าจะเป็นลมนิดหน่อยค่ะ เดี๋ยวลองท้องด้วยขนมปังก่อนนะคะ ตอนนี้กำลังรอ Irish breakfast นะคะ
Now, here we go.
Thank you. มาแล้วค่ะจานนี้นะคะ Irish breakfast อาหารเช้าของคนไอริชนะคะ Lovely ลุงเด้อ
Hmm.
Nice breakfast.
Nice breakfast.
ตอนนี้กินปูฟรายนะคะ อร่อย อร่อย
อร่อย อร่อย
ขอบคุณนะคะลุงเดอ
Pin pin.
Thank you ลุงเดอ
Pin pin. Thank you for the company now.
เดี๋ยวขอทานอาหารเช้าก่อนนะคะเพื่อนๆ See you later.
See you later.
หลังจากทานอาหารเช้านะคะ เราก็ออกเดินทางนะคะ จะไปเที่ยวอีกสถานที่หนึ่งนะคะ แต่เห็นไหมคะ อันนี้เป็นกระต่ายป่านะคะ เพื่อนๆมีน้องกระต่ายมาส่งด้วยนะคะ ก่อนไปนะคะ ฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ กดติดตามให้ป้าหนาด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย